언제쯤이면 내 맘을 알까? 밤새워 고민해도
ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาพบกับใส่อีกแล้วใน Sungsungblog Channel นะคะ ห่างหายกันไปสักพักเลยนะคะ มาปลายปีนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมาอัปเดตของใหม่จาก four U two ค่ะ ที่เพิ่งออกมาแบบเมื่อวานเลยเนาะเป็น blush นะคะทั้งหมด สิบแปด สี ซึ่งแบบเป็น เก้า สีที่เป็น shimmer แล้วก็เป็น เก้า สีที่เป็น matte นะคะ และในวันนี้ที่ซังอัดอยู่นะคะ ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอให้เรานะคะทุกๆคนสู้ๆ มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนาะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว blush กันเลยแล้วกันนะคะ ทั้งหมดอย่างที่ซังบอกไปว่าทั้งหมดมี สิบแปด สีนะคะ คือ เก้า สีเนี่ยจะแบ่งเป็นตัว shimmer แล้วก็ เก้า สีนะคะ จะแบ่งเป็นตัว matte เนาะที่สำคัญนะคะเขาออกมาพร้อมกับกระจกและ blush ด้วยนะนี่เลยเป็นสี coral นะคะ สีชมพูส้มๆแบบนี้นะคะ ส่วนแปรงเขาเนี่ยก็นุ่มลื่นนะคะ นี่เลยนุ่มมากนะ ที่สำคัญคืออันเล็กแล้วก็พกพาสะดวกมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาเป็นสองฝั่งก่อนก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันมีฝั่ง shimmer กับฝั่ง matte นะคะ เดี๋ยวซังจะลง matte ก่อนเนาะเรามาดูกันที่แพ็กเกจของเขากันก่อนนะคะ แพ็กเกจระหว่างตัวสีที่เป็น shimmer กับสีที่เป็น matte เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวที่เป็น shimmer เนี่ยมันจะเป็นกรอบใสๆแบบนี้นะ ส่วนตัวที่เป็น matte จะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สีที่เป็น shimmer เนี่ยกรอบมันจะใสๆนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น matte เนี่ยสีมันจะเป็นแบบด้านๆ ตลับจะเป็นด้านๆแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยลายของเขาก็ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น shimmer นะคะ ลายของเขาจะเป็น four U two ด้านล่างแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้เนี่ย four U two ของเขาจะเป็นตารางตารางตารางอย่างนี้เลยเห็นไหม ในส่วนเบอร์ของตลับเจ้าสองตัวนี้นะ ตัวที่เป็น matte เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย M ตัว shimmer นะคะ จะเริ่มต้นด้วย S นะคะ อย่าซื้อผิดนะคะ M คือ matte นะคะ S คือ shimmer นะคะซังอ่ะเป็นคนที่ชอบเนื้อ shimmer มากๆเลยนะคะ แต่ละครั้งนี้เนี่ยจะมาลอง matte กันก่อนเนาะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวปัด matte ไป shimmer เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ นี่นะคะ สีอันนี้จะออกเป็นส้มๆ ตุ่นๆนิดนึงเนาะ นี้ก็ออกชมพูกว่าเดิมนิดนึงนะคะ อารมณ์ลูกคุณหนูนิดๆเพราะว่ามันจะมีออกมีความเป็นชมพูชมพูมากกว่า แล้วก็สีส้มเนี่ยน้อยกว่านะคะ เฮ้ยตัวนี้ชอบอ่ะ พอปัดมาแล้วเนี่ย สีแบบ ชมพูอ่อนระเรื่อระเรื่อมากนะคะ ให้อารมณ์แบบลูกคุณหนูมากๆเลยนะตัวเนี้ย เห็นปะ ต่อไปนะคะเป็นเบอร์ห้าสิบแปดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเบอร์แรกนะคะเป็นเบอร์ เอส เจ็ดสิบสี่ เนาะ นี่นะคะตัวนี้เนี่ยจะออกสีชมพูส้มๆนะคะ coral นิดนึงเนาะเหมือนสีแบบชมพูโอโรสนะคะ เนี่ยพอลงแก้มแล้วแบบมันเงามากเลยอะ เงาวาวิงวาวับปิ๊ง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 เลยเห็นไหม เจ็ดสิบสี่ นะ เอส เจ็ดสิบสี่ เห็นปะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เบอร์ เอส เจ็ดสิบเก้า นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโทนแบบส้มน้ำตาลเลยน้ำตาลอิดจริงจังเลยนะคะทุกคน เห็นไหม นี่นะคะทุกคน โทนอิฐ เอส เจ็ดสิบสอง นะ ตัวนี้จะเป็นแบบชมพูนมเบาๆอ่อนๆเลยนะคะ ชมพูมากชมเบอร์เจ็ดสิบสอง ถือว่า สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าทั้งสิบแปดสีที่ออกมาใหม่นะคะสวยทุกสี ขึ้นอยู่กับว่าเราหยิบมาใช้กับการแต่งหน้าแนวไหนแค่นั้นเองนะคะตัวต่อไปเป็น เอส เจ็ดสิบสาม นะคะตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากตาเปล่าๆเนี่ยจะสีออกแนวอิฐๆนะคะ อิฐซีดๆนิดนึงเนาะ สวยมากทุกคนค่ะ มันไม่อิดเลยแหละ เพราะมันกลายเป็นแบบ เนี่ย ชมพูตุ่นอะ คือสีตัวนี้สวยมากเห็นปะ แล้วคือผิวแบบเงามากนะคะ เบอร์เจ็ดสิบห้านะจะออกเป็นโทนส้มๆนะคะนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสีนะคะที่หยิบมาอย่างละห้าสีเนาะสำหรับตัว shimmer แล้วก็ตัว matte นะคะมาดูกันที่ราคาบ้างนะคะสำหรับตลับนี้นะคะทุกคนราคาตอนนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Watsons EVEANDBOY หรือว่าไปซื้อในเว็บ โฟร์ ยู ทู ก็ได้นะจ๊ะส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะคะทุกคนนี่ตัวแปรงปัดนะคะแล้วกระจกนะคะอย่างละเก้าสิบเก้าบาทถูกมากถูกมากๆนะคือใครอะ ที่เป็นแฟน คือต้องมีอะทุกคนว่าบอกเลยว่ามันน่ารักมากนะน่าพกพามากสีสวยด้วยนะคะวันนี้นะคะซันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
생각해도.